สินค้าตัวนี้ mass มากๆใน TikTok นะครับทุกคน เพราะเจ้าของแบรนด์เขาเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะมากแบบเยอะจริงๆทุกคน อันนี้คือน่าจะเป็นแบรนด์สินค้าใหม่ของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะเพราะเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะบอกว่าเขาเป็นคนที่เคยมีสิวเยอะมากมาก่อนด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนนะสารสกัดตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่ใช้ลอกเลียนแบบสเตียรอยด์เว้ย เอ้า มันไม่อันตรายหรอ เฮ้ยมันมีความเย็นๆด้วยทุกคนแต่ไม่ได้เย็นจากเมนทอลอะไรนะ มันเป็นเย็นแบบคนอันนี้คือไม่ได้หอมนะ บอกก่อนว่าใครจะมาคาดหวังให้หอมอันนี้คือ อันนี้ไม่ได้นะถ้าเนื้อครีมบอกเลยนะว่า 70% อ่ะคนเป็นสิวใช้ไม่ได้คนที่ทาไปแบบผิวต้องมีความแบบเห็นป่ะมีความแบบเด้งๆหนึบๆอะทุกคน แต่ถ้ามอยเจอร์เซอร์เยอะเกินไปเนี่ยเวลาโดนแดดเวลาก็แล้วแต่ มันจะทิ้งความแบบสังขยาจะมีความเหนอะหนะของผิวเราไม่มีการอวยอะไรทั้งสิ้นเกิดขึ้น ต่อให้เจ้าของแบรนด์จะดังขนาดไหนก็ตาม อันนี้พูดตรงนะ เราก็ไม่ได้สนนะครับ ถ้ามันไม่ดีคือไม่ดีอยู่ทุกคน ฉันด่าออก YouTube นั้นแรงกว่า TikTok อีกนะบอกให้เนี่ย
พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel
สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทั้งหมด สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ทุกคนครับจะบอกว่าตอนนี้ต้องอยู่ที่ประเทศมันจะมีเดย์ให้มันเดย์มันก็เลยโอนเดมเลยฮันเด ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับให้เราเล่นอยู่ที่เกาหลีครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนตามคำเรียกร้องจริงจะบอกว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมีคนเรียกร้องมาเยอะแบบเยอะจริงๆ สินค้าตัวนี้ mass มากๆใน TikTok นะครับทุกคน เพราะเจ้าของแบรนด์เขาเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะมากแบบเยอะจริงๆทุกคน แล้วแบรนด์เนี่ยใครไม่เคยเห็นนะ เอาสุดๆ คือเจ้าของแบรนด์เขาเนี่ยเขาจะเล่นตลกกับเพื่อนๆเขา แต่ก็คิดว่าแบบว่าแบรนด์เนี่ยแบรนด์แบบขายทั่วๆไปอะไรเงี้ยปรากฏไม่ทำไม่ได้นะ เพราะถ้าเกิดว่ายิ่งเขาดังเท่าไหนนะ คนจะยิ่งอยากซื้อมากเท่านั้น ยิ่งเขาทำแบบสร้าง awareness ให้คนรู้จักเยอะมากเท่าไหร่นะ awareness คืออะไร ยิ่งอยากเป็นคนอยากซื้อมากเท่านั้นนะครับทุกคนตรงนี้ตั้งเลยจะมาทดสอบแบบ first impression ให้ทุกคนดูกับแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ Klay คือแบรนด์นี้ครับทุกคนแบรนด์ Klay ทุกคนลองดูนะข้างบนเนี่ยมันจะมีคำว่า Klay อยู่ข้างบนสัญลักษณ์แบบนี้จำได้ไหมทุกคนนี่ครับคือแบรนด์ Klay อันนี้คือน่าจะเป็นแบรนด์สินค้าใหม่ของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะเพราะแตงไม่เคยใช้เลยนะครับจะเป็น first impression จริงๆนะครับทุกคนนะสินค้าตัวนี้ชื่อว่า Klay Aqua Cream นะครับทุกคนถ้าใช้ครั้งแรกแล้วไม่ดีก็คือจบเลยนะหมายถึงว่าถึงแม้เขาจะเป็นคนดังแค่ไหนก็ตามแล้วรู้อยู่แล้วนะว่าเราทดสอบมานักต่อนักแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังผู้ติดตามหลายล้านขนาดไหนก็ตาม ถ้าใช้แล้วไม่ชอบคือไม่ชอบนะครับและนี่เป็นการ first impression คือความรู้สึกใช้ครั้งแรกนะครับทุกคนนะอุ้ยก็เป็น feel นี้ป่ะที่เขาเคยมีอ่ะทุกคนเหมือนที่เคยเห็นน่าจะเป็นเซรั่มนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปมาให้ดูแล้วกันเป็นเซรั่มของแบรนด์ Klay ของเขานะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเป็นลักษณะแบบ clean นะครับเป็นรูปหยดน้ำเหมือนเดิมเลยแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ อ่ะอันนี้เป็นเนื้อครีมของเขานะครับทุกคนนะ อ๋อไม่ออกครีมเจลทุกคนคิดว่าตอนแรกมันเนื้อครีมถ้าเนื้อครีมผมบอกเลยนะว่า 70% อ่ะคนเป็นสิวใช้ไม่ได้แต่เนี่ยจะไปออกลักษณะเจลๆนะครับทุกคนจะเห็นว่าเป็นแบบออกเจลๆนะครับทาไปเนี่ยจะเป็นเจลๆเลยเห็นป่ะเนี่ยมีความฉ่ำๆผิวอุ้ยมันฉ่ำผิวมากเลยอ่ะ แล้วข้างหลังเนี่ยเขาเขียนเด่นๆนะครับว่า centella นะครับทุกคนคือ centella เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ช่วยฟื้นฟูผิวหน้าที่แห้งเสียนะครับทุกคนเฮ้ยมันมีความเย็นๆด้วยทุกคนแต่ไม่ได้เย็นจากเมนทอลอะไรนะมันเป็นเย็นแบบฉ่ำดูอ่ะฝั่งที่ทาแล้วก็ไม่ทามีความฉ่ำๆแตกต่างกันนะครับ กลิ่นแบบไม่ได้ผสมกลิ่นไม่มีนะไม่มีความหอมนะครับทุกคนแต่จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสารสกัดปกตินะครับทุกคนอันนี้คือไม่ได้หอมนะบอกก่อนว่าใครจะมาคาดหวังให้หอมอันนี้คือ อันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวไปลองทากับหน้าดูนะครับทุกคนนะเดี๋ยวให้ใช้ฝั่งไหนดีฝั่งนี้แล้วกันเนาะลองทาครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับทาฉ่ำๆเลยทุกคนนะเป็นสาวกของการผิวฉ่ำอยู่แล้วชอบอะไรแบบฉ่ำๆมากเลย เฮ้ยมันซึมไวมากเลยอะทุกคนลักษณะการทาไปเนี่ยมันจะมีความเหมือนแบบเคลือบผิวอยู่หนึ่งชั้นนะครับแล้วก็มีความฉ่ำๆของผิวนะครับทุกคนนะถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยผิวมันจะมีความเงาๆเห็นปะมันเป็นการเหมือนเคลือบผิวตรงว่าคนเหมาะกับใครมากเหมาะคนที่ผิวแห้งเหมาะคนที่แบบแต่งหน้าก็คิดว่าน่าจะติดทนดีนะครับเพราะมีความชุ่มชื้นดูฝั่งที่ทาฝั่งที่ไม่ทา คือผิวแบบคนละอย่างเลยนะมันจะหนึบๆขึ้นมาเลยทุกคนเหมือนคนทาเซรั่มบำรุงไปแล้วนะครับทุกคนทำให้ผิวมันดูแบบความฉ่ำขึ้นมานะครับทุกคนจะเห็นว่ามีความแบบเงาๆนะครับทุกคนนะแล้วผิวก็จะมีความแบบหนึบๆนิดนึงถามว่าเหนียวไหมก็ ไม่ได้เหนียวนะทุกคนแต่มีความหนึบๆอาจจะต้องรอให้มันซึมนิดนึงนะครับ
A few moments later.
ผ่านไป5 นาทีนะครับทุกคนนะจะให้ดูก่อนผิวเป็นประมาณไหนนะครับทุกคนทุกคนจะสังเกตว่าผิวยังทิ้งความฉ่ำเอาไว้อยู่นะครับทุกคนแล้วก็ความเหนียวเนี่ยจะลดลงนะครับทุกคนจับไปเนี่ยจะมีความแบบผิวจะมีความตึงๆเด้งๆขึ้นมาประมาณนึงนะครับทุกคนนะมันไม่ได้แบบผิวแบบหนึบหนับนะแต่มันจะมีผิวที่แบบมันดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรฟูขึ้นอ่ะเป็นเหมือนฟูๆขึ้นนะครับทุกคนนะอันนี้คือฝั่งที่ทาฝั่งที่ไม่ทานะครับทุกคนนะถ้ามีความแตกต่างกันประมาณนี้นะครับต้องไม่รู้ว่าแบรนด์เขาดังเบอร์ไหนนะทุกคนนะเพราะต้องไม่เคยใช้เซรั่มของเขาเลยแต่ว่าต้องอยากจะบอกว่าตัวนี้บอกเนื้อมอยเจอไรเซอร์นะครับการที่ทาไปที่แบบนี้ข้อเสียมันถามว่ามีไหมสำหรับตั้งคิดว่ามีในการที่ถ้าเราแต่งหน้าเยอะเกินไปหรือแต่งหน้าเบาเกินไปเนี่ยเวลาโดนแดดเวลาก็แล้วแต่มันจะทิ้งความแบบสังขยาถ้าพูดง่ายคือสังขยามันจะมีความเหนอะหนะของผิวมันจะมีความแบบหนึบๆของผิวทุกคนนึกออกใช่ปะแต่อันนี้เรายังไม่รู้นะเพราะจับไปเนี่ยมันเริ่มซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนผิวเริ่มกลายเป็นผิวแต่ยังทิ้งความเงาๆเอาไว้อยู่นะครับเห็นปะคือจับไปเนี่ยจะมีความเป็นผิวอยู่นะมันเป็นผิวๆอ่ะเดี๋ยวจะลองทาสองฝั่งนะครับทุกคนนะแล้วเดี๋ยวจะลองแต่งหน้าให้เรียบร้อยมาดูกันว่าเมื่อทาสองฝั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วแต่งหน้าใช้ชีวิต1วันเนี่ยถึงจะเป็น first impression ก็ตามนะครับมาดูว่ามันจะทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้ไหมแล้วมอยเจอไรเซอร์ที่ดีนะครับทุกคนโดยเฉพาะตัวครีมที่เป็นกึ่งเจลๆแบบนี้เนี่ยถ้าเคยใช้อยู่แบรนด์หนึ่งทุกคนที่แบบแพงมากเลยนะเวลาล้างหน้ามาเนี่ยน่าจะมีความแบบโอ้โหชุ่มชื้นมากพอเมื่อไหร่ที่น้ำในผิวคุณพอเนี่ยผิวคุณจะไม่แห้งตึงนะครับทุกคนแต่อันนี้ก็ไม่รู้ปะต่อให้เจ้าของแบรนด์จะดังขนาดไหนก็ตามอันนี้พูดตรงนะเราก็ไม่ได้สนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดีคือไม่ดีอยู่ทุกคนเข้าใจปะดังแค่ไหนมันก็ไม่เกี่ยวปะบางคนใช้ชื่อเสียงตัวเองอ่ะเป็นแบบเป็นตัวหากินบางคนใช้ชื่อเสียงในการแบบมาค้ำขายของขายของบางคนขายดีมากแบบยอดขายเป็น10 ล้านนะครับทุกคนแต่ยังไม่รู้ด้วยว่าส่วนผสมข้างในของตัวเองมีอะไรบ้างหรือบางคนแบบว่าโอ้จังแน่พี่คนได้ดีมากเลยเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยผิวหน้าไม่ดีด้วยซ้ำก็ยังมีนะครับทุกคนนะ เนี่ยทุกคนมันซึมไวมากโอเคเดี๋ยวต้องลองแต่งหน้านะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีว่าจะเป็นยังไงเมื่อแต่งหน้าเสร็จนะ ไป
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนกับการแต่งหน้านะครับแต่งหน้าง่ายขึ้นจริงๆที่คิดเลยก็คือมีความชุ่มชื้นกับผิวนะครับแล้วก็เวลาทาอะไรเนี่ยมันเกลี่ยง่ายเหมือนคนมาร์กหน้าเหมือนคนทามอยเจอไรเซอร์แบบเยอะๆทาหลายๆตัวทาเซรั่มทาบำรุงแบบเรียงลำดับเยอะๆนะครับทุกคนตัวนี้ต้องลองทาแค่อย่างเดียวเลยคือมอยเจอไรเซอร์ของ Klay นะครับตัวนี้ครับทุกคนเป็น Centella นะครับเดี๋ยวแต๊งนะครับจะใช้ชีวิตทั้งวันนะครับทุกคนมาดูว่าหน้าจะมีความสังขยาเร็วไหมหรือว่ามีความแบบไอ้นี่ไหมเพราะว่ามอยเจอไรเซอร์ที่ดีเนี่ยทุกคนมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยมันน้อยลงนะครับแล้วก็ควบคุมความมันของผิวหน้าด้วยเดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้จะช่วยหรือเปล่านะครับทุกคนนะปิดคลิปกัน มาครับทุกคนก็หลังจากที่ไปตลอนทั้งวันนะครับทุกคนจะให้ดูว่าผิวหน้าเป็นยังไงบ้างอันนี้คือเก็บรีวิวทั้งวันจริงๆนะแล้วก็วันนี้คือตอนเที่ยงคืน48นะครับทุกคนเมื่อเช้าเราแต่งกันแบบค่อนข้างเช้ามากๆดูนี่แค่48หนึ่งเลยคือมันแต่งหน้าง่ายตั้งแต่แรกเว้ยสองคือผิวหน้าตอนนี้มันไม่ได้รู้สึกมันขึ้นมันไม่เอาฝ้ายังทักว่าอะไรนะฝ้าหน้าเป็นไงนะหน้าเป็นไง
ใช่มันไม่มาเลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบที่เราไปเดินกันอะคือมีแต่ปิ้งย่างทอดเทิดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทุกคนแต่งหน้าดีอะหมายถึงว่าถ้าเกิดมีความชุ่มชื้นที่ดีอะเวลาแต่งหน้าปุ๊บหน้าคุณจะไม่สังขยานะทุกคนดูหน้าต้องได้รู้ว่าแบบเฮ้ยหน้ามันดีดีกว่าที่คิดไว้จริงไม่ได้ทุกคนถามทุกคนแต่งหน้าหรืออะไรนะแต่ว่าจะให้ดูว่าคนที่แต่งหน้าทุกวันน่ะที่แบบหน้าสังขยามากวันนี้กินทั้งปิ้งย่างคือมันดีมากๆเลยทุกคนดูดิผิวหน้าคือแบบ Amazing มากไปเดี๋ยวต้องไปล้างหน้านะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวจะมาท้ายดูก่อนนอนด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะเดี๋ยวดูนะว่าหน้าจะเป็นยังไงถ้าเกิดไม่ดีบอกเลยนะว่าฉันด่าออก YouTube นะแรงกว่า TikTok อีกนะบอกให้เนี่ยไอ้แบรนด์เนี่ย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาสับตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างอันนี้เอาเป็น first impression ความรู้สึกแรกนะครับทุกคนนะบอกก่อนว่าเราไม่มีการอวยอะไรทั้งสิ้นเกิดขึ้นคือหลักๆก่อนนะทุกคนหลักๆตั้งว่าคนที่ต้องการความชุ่มชื้นกับผิวโดยที่ไม่ให้มันเป็นแบบเนื้อเซรั่มก็ไม่พออย่างเงี้ยทุกคนคือจริงๆต้องเป็น feel นี้เหมือนกันนะ feel ที่แบบว่าบางทีอยากให้ความชุ่มชื้นกับผิวเว้ยทาเซรั่มแต่พอทาเซรั่มปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมันไม่พอทุกคนมันมีความรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นนะแต่มันชุ่มชื้นไม่พอนึกออกปะพอคนทาครีมก็รู้สึกว่าครีมมันเยอะเกินไปมันไม่พออะไรเงี้ยเขาจะต้องการอะไรที่เป็นแบบลักษณะที่เป็นเจลแบบนี้นะครับทุกคนนะที่เป็นเจลครีมนะครับทุกคนสิ่งชอบตัวนี้คือมันสามารถมีให้ความชุ่มชื้นได้ทันทีหลังทานะครับทุกคนนะดูนะ เนี่ย เห็นปะแล้วคือมันซึมไวมากเว้ยมันไม่ใช่ครีมเลยทุกคนนะดูดิ เนี่ย ชุ่มชื้นเลยทันทีแล้วเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะบอกว่าเขาเป็นคนที่เคยมีสิวเยอะมากมาก่อนด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนนะเขาจะเข้าใจเลยว่าอะไรที่ต้องการมากหรืออะไรที่ต้องการน้อยกว่าปกติหรืออะไรที่ห้ามใส่อะไรเงี้ยทุกคนซึ่งตัวนี้ทุกคนถามว่าคนอ่อนโยนใช้ได้ไหมถ้าเกิดมันไม่รอดนะวันนี้จะกลับมาเนี่ยหลังแต่งหน้าเนี่ยมันจะเห็นทันทีว่าสิวมันจะขึ้นหรือการหน้าจะระคายเคืองนะครับทุกคนอันนี้จะเห็นเลยว่าหน้าต้องไม่มีความระคายเคืองอะไรทั้งสิ้นนี่อันนี้คือหาข้อมูลสดๆให้ดูเลยนะว่ามีตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนนะหนึ่งเห็นไหมทุกคนตัวแรกคือมีสารสกัดของสาหร่ายทะเลนะครับทุกคนนะสาหร่ายทะเลช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับจะช่วยเกี่ยวกับการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับทุกคนมีการลดการอักเสบของสิวด้วย BHA นะครับทุกคนนะก็มีการผลัดเซลล์ผิวทุกคนจะต้องไม่ต้องตกใจเวลาแบบการผลัดผิวเกิดขึ้นมาที่ผิวหน้านะครับการต้นการสร้างคอลลาเจนนะครับทุกคนแล้วก็ปกป้องแสง UV ด้วย Anti Inflame นะครับทุกคนตัวนี้ตั้งไม่แน่ใจนะสารสกัดอย่างนี้เท่าที่ค้นหาข้อมูลมาเนี่ยสารสกัดตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่ใช้ลอกเลียนแบบสเตียรอยด์เว้ยเอ้า คือเป็น feel เหมือนสเตียรอยด์เนี่ยปกติเราไปหาหมอใช่ไหมทุกคนสเตียรอยด์ทำหน้าที่ในการกดสิวเนี่ยให้ยุบลงไปนะทุกคนนะอันนี้ทำงานคล้ายๆกันเลยมันไม่อันตรายหรอเข้าไปหาข้อมูลดูนะครับเขาบอกตัวนี้เป็นการลอกเลียนแบบการทำงานของสเตียรอยด์แต่ปลอดภัยนะทุกคนนะไม่เหมือนสเตียรอยด์ที่เลี้ยงสิวเอาไว้แล้วก็ให้สิวขึ้นมานะครับตัวนี้จะปลอดภัยกว่านะครับทุกคนน่าสนใจนะสารสกัดเนี้ยสามารถลดนะครับรอยแดงรอยดำจากสิวได้ด้วยก็น่าจะใช่นะครับทุกคนนะเพราะสารสกัดตัวนี้เนี่ยมันเป็น centella นะทุกคนนะมันลดการอักเสบของสิวนะครับทุกคนนะก็อาจจะช่วยได้ด้วยซึ่งตรงนี้ต้องรู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์นะสำหรับคนที่อยากจะมีผิวชุ่มชื้นแล้วก็คนที่เป็นสิวจริงๆอ่ะเขาต้องการความชุ่มชื้นที่มันเพียงพอแล้วก็ไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะทุกคนนะรู้สึกว่าเนี้ย work ถ้าเป็น first impression ของตังเองนะตังให้ผ่านเลยว่ารู้สึกว่าคอนเทนต์ทาไปผิวต้องมีความแบบเห็นป่ะมีความแบบเด้งๆหนึบๆอ่ะทุกคนพูดไม่ถูกอ่ะมันไม่ได้หนึบแบบเหนียวๆนะมีความแบบเข้าใจปะไม่รู้เหมือนกันผิวมันดูเงาๆมันดูแบบเหมือนเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ยังดีอันนี้อาจจะคิดเองนะแต่ว่า first impression เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับทุกคนนะลองหากันดูเชื่อเลยคนได้รู้จักแบรนด์นี้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแบรนด์นี้เนี่ยคุณไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนนะส่วนใครที่ชอบคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยว่าชอบอะไรยังไงบ้างวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอยากให้ first impression ไหนอีกคอมเมนต์ไว้เยอะเลยนะครับงั้นฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอไปนอนก่อนบ๊ายบาย